สวัสดีจ้าวันนี้กลับมาพบกับกัปตันปุ๊กอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ปุ๊กก็สิพามามัดถุงแกงให้มันพองๆคือจั่งแม่ค้าเพิ่นมัดในตลาดเด้อจ้ะมาแล้วจ้ะเดี๋ยวพาไปเริ่มเฮ็ดกันเลย นี่จ้ะอันนี้เป็นถุงจำลองนะจ๊ะใส่น้ำแดงไว้ ขั้นตอนแรกจะจับจีบถุงแบบนี้จ้ะหลังจากนั้น พับถุง พับจีบถุงไปมาแบบนี้จ้ะ ถุงก็สิพองแบบนี้จ้ะหลังจากนั้นเอายางนี่จ้ะเกี่ยวนิ้วก้อยกับนิ้วชี้สองสองนิ้วแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วก็หมุนรอบนึงหรือว่าจะสองรอบก็ได้จ้ะแบบนี้ นี่จ้ะแล้วก็เอานิ้วชี้ไปเกี่ยวเอายางอยู่นิ้วก้อยจ้ะแล้วก็ปล่อยนิ้วชี้แบบนี้ แล้วก็หมุน หมุนจนคิดว่าแน่นจ้ะแล้วก็ หลังจากนั้นหักข้อถุงลงแบบนี้ แล้วก็มัด แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ถุงก็สิพองแบบนี้
อันนี้ก็ได้แบบถุงแกงแบบแม่ค้าไปเลยแม่นบ่พองลมแบบเต็มๆเลย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
โอเคจ้า ครับ